พริกแกงกับบึงแห่งความปรารถนา ณ หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่า ดงมะลิ ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าไม้และภูเขา มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าพริกแกง อาศัยอยู่กับยายเพียงสองคนในกระท่อมหลังน้อย พริกแกงเป็นคนขยันและฉลาด แต่เธอมักรู้สึกว่า โลกไม่ยุติธรรม ทำไมบางคนถึงรวยล้นฟ้า ในขณะที่เธอต้องกินข้าวคลุกเกลือทุกวัน เธอเริ่มเกลียดความจน และฝันจะร่ำรวยโดยเร็วที่สุด ยายของเธอเคยเตือนเสมอว่า หนูเอ๋ย คนที่โลภมาก มักได้มากแค่ชั่วคราว แต่เสียของสำคัญตลอดไปนะ แต่พริกแกงไม่สนใจ เธออยากมีมากกว่า วันหนึ่ง ขณะเก็บเห็ดในป่า พริกแกงได้ยินเสียงลือกันจากกลุ่มชาวบ้าน บึงคำสาปทั้งทิศใต้ไง ใครทำพิธีที่นั่นแล้ว ขออะไรก็จะได้สมปรารถนา แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไป เพราะเชื่อว่า ผู้ที่โลภจะไม่มีวันกลับออกมาเหมือนเดิม คำว่า ขออะไรก็ได้ ดังสะท้อนในหัวของพริกแกงไม่หยุด เธอไม่ลังเลเลย คืนนั้น เธอเดินทางเข้าสู่ป่าลึก โดยไม่บอกยายแม้แต่คำเดียว
กลางป่ามืด พริกแกงมาถึงบึงน้ำสีดำสนิท เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากใต้บึง เจ้ามาขอพรหรือ พริกแกงตอบโดยไม่ลังเล ใช่ ข้าขอให้ข้าได้ทองคำมากมาย บ้านหลังโต สวนผลไม้ รถม้า เครื่องเพชร เสื้อผ้างามๆ และอาหารไม่รู้จบ เสียงนั้นหัวเราะเบาๆแล้วกล่าวว่า ข้าจะให้เจ้าทีละอย่าง ถ้าเจ้ายังอยากได้มากกว่านั้น ข้าจะให้มากขึ้น จนกว่าเจ้าจะหยุดขอเอง บึงนั้นเงียบไป แล้วคลื่นน้ำก็สาดเข้าหาพริกแกง ทันใดนั้น เธอพบว่ามือของเธอถือถุงผ้าหนักอึ้ง เต็มไปด้วยทองคำแท่ง เธอกลับหมู่บ้าน กลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน ทุกคนมองเธอด้วยความอิจฉา แต่ก็มีคนแอบกระซิบว่า เงินได้มาง่าย มักอยู่ไม่นานหรอก เธอเริ่มซื้อของไม่ยั้ง จ้างคนมาทำงาน สร้างคฤหาสน์ใหญ่โต แต่ไม่นานก็รู้สึกเบื่อ เพราะไม่มีอะไรใหม่ให้ตื่นเต้นอีก เธอจึงกลับไปที่บึงอีกครั้ง ขอสวนผลไม้มหาศาล และโรงงานผ้าไหม เสียงจากบึงก็ให้ตามคำขออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ รอยยิ้มของพริกแกงเริ่มแข็ง คนงานของเธอเริ่มเจ็บป่วย เธอต้องจ้างใหม่ทุกวัน เพราะงานหนักเกินไป ไม่มีใครทนไหว
แต่พริกแกงยังไม่หยุด เธอกลับไปที่บึงอีกครั้ง ขอให้เธอสวยและรวยที่สุดในแผ่นดิน เพื่อให้เจ้าชายตกหลุมรัก เธอกลายเป็นหญิงสาวที่งดงามเกินธรรมชาติ แต่น่าแปลก ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวว่าเธอมีเวทมนต์ ใส่ร้ายว่าเธอเป็นแม่มด จนพริกแกงต้องหนีออกจากหมู่บ้าน และแล้ววันหนึ่ง สวนผลไม้ของเธอก็ถูกไฟไหม้จนหมด ตามด้วยเศรษฐกิจล่มและโรคร้ายระบาด ทำให้โรงงานและบ้านหลังใหญ่ของเธอถูกยึด เธอจึงกลับไปหายายที่กระท่อม แต่ไม่พบใคร เพื่อนบ้านคนหนึ่งบอกว่า ยายของเจ้าจากไปแล้ว เพราะหัวใจสลาย หลานสาวคนเดียวจากไปโดยไม่ล่ำลา น้ำตาไหลเต็มหน้า เธอเพิ่งรู้ว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้มีค่าเท่าคนที่รักเรา พริกแกงรีบกลับไปที่บึง น้ำตานองหน้า ข้าขอแค่สิ่งเดียว ขอให้ยายข้ากลับมา ข้าไม่เอาทอง ไม่เอาบ้าน ไม่เอาความสวยอีกแล้ว เสียงจากบึงตอบด้วยความเศร้า ว่าของบางอย่าง เมื่อเสียไปแล้ว ไม่มีทางได้กลับคืน แม้จะแลกด้วยทองคำทั้งโลก ก็ไม่มีวันคืนกลับมา พริกแกงทรุดตัวลงร้องไห้ เธอไม่ได้ยินเสียงจากบึงอีกเลย
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พริกแกงใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เธออาศัยอยู่ในเพิงเล็กๆ ปลูกผักกินเอง ไม่มีทองคำ ไม่มีเครื่องประดับ ไม่มีผู้คน แต่ในทุกค่ำคืน เธอมักเขียนจดหมายถึงยาย แม้จะไม่มีใครอ่าน และทุกเช้า เธอจะสอนเด็กๆที่เดินผ่านมาในหมู่บ้านเล็กๆของเธอว่า จำไว้นะลูก ความโลภไม่เคยเติมเต็มใจของใคร แต่ความพอใจในสิ่งที่มีต่างหากที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆ คนที่ไม่รู้จักคำว่าพอ จะไม่มีวันรู้จักคำว่าสุข สิ่งที่หายไปเพราะความโลภอาจไม่สามารถเรียกคืนได้
ถ้าเพื่อนๆชอบนิทานวันนี้ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องของเราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย